เห็นปะวะ
อาจจะไม่เห็น
Hi นี่ไงก็ยื่นไปไง
3 4
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to Pa Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Bye.
ป้า
วันเกิดมึงเหรอเหี้ยปา
Happy birthday เลย
มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมาก
สวยขึ้น สวยขึ้นสวยขึ้นแต่สวยในใจเรา
อยากจะขอดาวจาก
สะใภ้ใครนะสะใภ้50 สะใภ้50
ให้ช่วย
Happy birthday นะจ๊ะอีอีกู ตอนที่อยู่ในอี
สิ่งที่ดี
แก่กว่ากูเลย
ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
แค่นี้นะอีห่า
แก่แล้วนะป้าแก่แล้วนะ
อีไหนนิว
Happy birthday มีความสุขมากๆนะ
ขออะไรดีอย่างฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอ
แก่แล้วอ่ะป้าแก่มากเลยอ่ะ
ในวันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกด
เริ่มยัง ปา ก็ วันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday แก่แล้วรู้ตัว มีความสุขมากๆ โอเค บ๊ายบาย เยี่ยม
Happy Birthday ปาหน่อย Happy Birthday ปา
ตายเลยเนี่ย ท่าสวยมากเลย ขอถ่ายไว้หน่อย อ่ะไม่หลบด้วย ชอบใช่ไหมท่านี้ ไม่พูด อะไรวะ
พูดเบา
สุขสันต์วันเกิด
อะไร
ๆเอาเร็ว อัดวิดีโอ Happy Birthday ปา ไม่พูดแล้ว
ปาสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดคนสวยน้อยกว่าพี่
บายบาย เบาๆ Happy Birthday ปา
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ อย่าเพิ่งมีผัวตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวรอให้ อ๋อ20เฮ้ยมีผัวได้แล้วได้ตามสบายเลย ขอหล่อๆอย่างนี้เลย มาดูตังค์
Happy Birthday ปา
สุขสันต์วันเกิดปา มีความสุขมากๆ เจอกันเจอกัน
พอแล้วค่ะ
อะไรวะ เอาวิดีโออะไปอะไรวะ
พูดดิ
วิดีโอ อ๋อ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
นายนาย นายโอ้เลย พูดดีพูดดี วันหลังจะ
เอ้าวันเกิดมึงไงเหี้ย
ไปว่า ยืมจริงนะ
ครับ เอาไฟมาหน่อยนี่ดูดำ
พูดดิ Happy birthday พูดเร็ว วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกท้องฟ้าแจ่มใสมาก
ควรจะออกไปเที่ยวอากาศจะเป็นยังไง อากาศเคยเห็นหมอกตอนเช้าไหม
ไม่เคย
เมื่อวานนี้หมอกอ่อนมาก
ไอ้ต่อยอ้ำไปประชุมวง
ดูก่อนดูก่อน
ไป
บอกไปก่อนบอกนี่บอกนี่ไปไหน
อ๋อ กูต่ออ้ำไปประชุมวง
หลักฐานชัดเจน ไหนเชี่ยไปแล้วมีใครอีกทำต่ออ้ำไปแล้วใช่ไหม
บุญทักษะเนอะ
เราจะขึ้นไปข้างบนข้างบน ตี 2มืดมาก เรามาตามหาผู้โชคดี พูดหน่อย มันมืดไปที่สว่างหน่อย Happy Birthday ปา พูด
ทำไมกูด้วย
Happy birthday to you
เหมือนกันเหมือนกัน
อะไร
สุขสันต์วันเกิดนะปา
ขอให้มีความสุขหลายๆ บาย
เรามาที่มืดกันบ้าง มืดค่ะ มืดมาก
ภาษาบ้านแล้วก็ปี
ส่งไปที่หน้าวิให้หน่อย
ขาวนะขาวขาวจะบอกขาว ก็ ถ้าจะมืด ก็ให้มันดูดำๆไปแล้วกัน ก็ Happy Birthday ปาไอใช่ไหมปาไอใช่ไหมปาไอใช่ไหม Happy Birthday ปาไอขอให้อยู่เป็นดาวค้าง ฟ้าดีกว่า อยู่เป็นดาวค้างฟ้าไปเลยมีความสุขมากพอละ
ปานเอา มาที่สว่างหน่อย
ที่สว่างด้วย ต้องพูดเลย
Happy birthday
Happy birthday ใครว่าปลา โอเคโอเค Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีป้า วันนี้ก็วันเกิดแกเนาะ เราก็อยากจะมาอวยพรอะไรนิดๆหน่อยๆให้ป้านะ วันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นมาอีกปีแล้วเนาะ ก็ขอให้ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็แกเป็นผู้ใหญ่อาจจะใหญ่กว่าเราด้วยซ้ำไป วันเกิดปีนี้ก็ขอให้แกมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปมีความสุขเรื่อยๆก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กินดีอยู่ดีอย่างเงี้ยไม่ต้องผมไม่ต้องผอมแล้ว กินอย่างเงี้ยดีกว่าอดเนาะ แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของเพื่อนๆอย่างเงี้ยตลอดไป แล้วก็เพื่อนคนหนึ่งแหละ ก็ยังไงก็ต้องเรียนกัน อยู่ด้วยกันจนกว่าจะจบ ก็ ไม่มีอะไรหรอก ก็ หวังดีกับแกเนาะ ก็ขอบคุณมากๆแค่นี้แหละ จะบอกว่า พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะจ๊ะบ๊ายบาย
ตรง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy Happy birthday to you จบละไปเร็ว ทำไมอ่ะ ใกล้ๆ เห็นไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you จบละ
ไปใกล้กว่าไปเลย
ชอบ อันยาอ่อน ตลกแอนเดอร์
ตลกมาก
เมื่อไหร่มึงจะร้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มีแอคโคเลย
Happy birthday to you
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้
มีเมียไม่เอาชอบเขาไม่มีเมีย
Happy birthday to you Happy birthday to you
เหมือนเรากำลังทำอะไรแบบว่า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เหมือนกำลังทำอะไรที่น่ารัก